ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ทงอยู่ทานะครับ พามาเที่ยวชมนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ อยู่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับมื้อนี้มาฮอดแล้วนะครับ ถึงแล้วมุกดาหารนะครับ นี่ มองนี้เป็นสะพานมิตรภาพ ไทยลาวนะครับ แห่งที่สอง คุณล่ะครับเป็นสะพานข้ามไปประเทศ เพื่อนบ้านนะครับ ประเทศลาว นี่ครับ สวยงามอีหลีบรรยากาศยามบ่ายๆครับมื้อนี้พ้อกันยามบ่าย มอนี้ก็สิเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องนึงนะครับ นี่ ทางพ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็กำลังสิตั้งโต๊ะนะครับ มีขายอาหารร้านค้าเฮาก็มานั่ง ปิกนิกชมบรรยากาศยามแลงได้นะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวหลังจากที่เฮามาชมวิวแล้วนะครับหม่องนี้ก็เป็นอีก หม่องหนึ่งนะครับสิพาไปไหว้ พญานาคนะครับคุณเพื่อขอพร ขอโชคขอลาภนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ที่นี่ เป็นจุดเช็คอินของจังหวัดมุกดาหารอีกหม่องหนึงนะครับ นี่มาฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บายบายนะครับ ร้านค้ากำลังตั้งร้าน <laughs> ยามมื้อแลงนะครับ มาชมวิวมานั่งปิกนิกได้นะครับ นี่ บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มา มาชมมาท่องเที่ยวนะครับ หม่องนี้ก็เป็นตลาดต้องชมว่าซั่นนะครับ เอกลักษณ์พาณิชย์อัตลักษณ์ของชุมชน เป็นตลาดต้องชมถนนคนเดินนะครับ Walking Street นะครับ ริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง ยามมื้อแลงนะครับ พาครอบครัวพา เด็กน้อยครับ มาย่างเล่น นี่ชมบรรยากาศยามค่ำคืน เพิ่นก็สิติดไฟส่องสว่างไสวนำสะพานครับ สวยงามครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามายามบ่ายๆนะครับ พี่น้องนี่เฮามาฮอดยามบ่าย เดี๋ยวสิพาไปไหว้พญานาคขอพรนะครับ พุ่นอยู่ทางพุ่นนะครับ ไปกันเลย นี่ครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็มา ฮอดแล้วนะครับ พญาอนันตนาคราชนะครับนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะด้านขวามือนะคะจะมีกระถางธูปนะคะ
เพิ่นก็อยู่ มอง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวเฮาสิพาไปไหว้ขอพรนะครับ
เดินตรงมาด้านนี้นะคะ จะมีจุดไหว้พวงมาลัยนะคะ กระดาษสีชมพูนะคะอยู่ในมือของท่านนะคะ
มองนี้ก็สิมี
เป็นตัวแทนองค์พญานาคใหญ่มากกว่าฝ่ามือนะคะ
สองหมองนะครับนี่ข้างนี้
ให้นักท่องเที่ยวเดินไปมาด้านมาด้านหน้าอีกนะคะ แล้วจะมีปากกาให้เขียนคำขอพรลงไปนะคะ
นี่
กระดาษนี้นะคะ ให้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็คำขอพรลงไปนะคะ
พญาอนันตนาคราช มองนี้ก็สิเป็น
เป็นการร่วมบารมีนะคะของมนุษย์นะคะให้กับองค์พญานาคนะคะ
พญานาคน้ำครับพี่น้องนี่
แค่เราเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็คำขอพรลงไปนะคะ บารมีของท่านนะคะ จะส่งผลให้การนะคะเคารพสักการะนะคะ การร่วมสร้างองค์พญานาคนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
นี่ครับพญาอนันตนาคราชนะครับ สวยงามอีหลีครับ มองนี้เพิ่นก็สิเป็นพญานาคนะครับ
ราชธานีนะครับมาจากลูกหลานเมืองเขาเรียกว่าลูกหลานเจ้าพ่อภาคกลางนะครับมาจากลพบุรี
นี่ครับเดี๋ยวเฮาก็สิได้ นะครับไหว้บูชาขอพรนะครับ
อ่าเรียนเชิญเลยขยับมาตรงกลางนี้นะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสายบุญจากลพบุรีและอุบลราชธานีนะครับทุกคนทุกท่านทุกรูปทุกนามที่เดินทางกันเข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับอ่านั่งในท่าสบายๆองค์พญานาคจะประทานพรนะครับปีนี้เป็นปีมหามงคลพญานาคใหญ่ใครที่ได้กราบไหว้ขอพรพญานาคจะโชคดีมีชัยไปตลอดทั้งปีตามความเชื่อในช่วงปีนี้ทุกคนทุกท่านมาแล้วพร้อมแล้วตรงหน้าท่านตรงนี้เพชรภัทรนาคราชองค์นาคราชที่มีความสวยงามและงดงามที่สุดใน นะโม
นี่ครับหลังจากเข้ากราบไหว้บูชานะครับ
ภะคะวะโต
ปูนาคราชนะครับ เรียบร้อยแล้ว
แม่สายบุญทุกท่านวันนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับ ทุกคนทุกท่านที่นี่นะครับเป็นวาสนาของสถานไม้นะครับ
เป็นอีก
เรียนเชิญเลยนะครับคุณแม่สายบุญทุกท่านนะครับเดี๋ยวจุดธูปแล้วเดี๋ยวเดินตรงกันเข้ามาตรงกลางตรงนี้เลยหน้าองค์พญานาค
สถานที่หม่องหนึ่งนะครับ ที่พาพี่น้องมาเบิง มาชมไหว้พญานาคนะครับพญาอนันตนาคราชนะครับ
พระนะครับ
เพิ่นก็ประจำอยู่ที่สะพานข้ามมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองหม่องนี้แหละครับนี่ครับ
ต้อนรับนะครับทางคณะคุณแม่สายบุญนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับและก็อีกหลายๆจังหวัดในประเทศไทยกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้
นี่ครับพี่น้องหมองนี้นะครับ
แม่ของเรา
มองเพิ่นท่าสีไว้นี่นี่ เป็นภาพเขียนนะครับ ภาพเขียนสามมิติเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิงข้างล่าง ว่าสิมี รูปอีหยังเป็นจังไดแน่นะครับพี่น้อง
นาคราชเป็นพญานาคที่มีความสวยงามและก็งดงามที่สุดในสามภพนะครับท่านเป็นบุตรองค์เดียวในพญาอนันตนาคราชที่เกิดจากเพชร
นี่ นี่พี่น้อง
ลงสร้อยพระสองของพระศิวะ
บันไดมองนี้นะครับ
อวตารมาเป็นพญานาคองค์นี้นะครับจึงมีนามว่า
ก็สิเป็น
นี้
ภาพเขียนรูปปลาพี่น้องนี่มีปลาเพาะนี่
เดินทางมาถึงที่นี่
ปลาเพาะปลาแข
ศาสนานะครับเดี๋ยวทางคณะเจ้าหน้าที่จะนำพาทุกคนทุกท่านของเรา
นะครับ ปลาโจกพี่น้องนี่
พร้อมๆกัน
<laughs>
ทุกคนทุกท่านมาแล้วพร้อมแล้ว
มีปลาโจกปลาบึกก็มีพี่น้องนี่นี่มองนี่
ตั้งจิตอธิษฐานใจ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันด้วยความตั้งใจ
นี่ครับมองนี่เป็นปลาบึกนี่
นะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เพิ่นก็สิเป็นภาพเขียน ภาพเขียนภาพวาด สามมิติลดลั่นกันขึ้นไปนะครับน้ำเล่าบันได ปลาตะเพียนขาวก็มีพี่น้องนี่
สัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับอิมินาสกาเร
ปลาตะเพียนขาว
ชัยยะชัยยะ
ปลาลาหูก็มีครับพี่น้องนี่ปลาลาหูเห็นเนาะ
ลาภะ มหาลาภัง
คุณโตบักใหญ่เลย
ประสิทธิเม นะมะนาโภ
แล้วก็ปลาสลัดพี่น้องนี่ปลาสลัด
อริยะมุตโย
นี่ปลาสลัด
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
นี่ครับ
สาธุสาธุ
ชมวิวยามแลงนะครับบ๊ายบาย
จุดธูปนะครับขอพรต่อองค์พญานาคนะครับองค์พญานาคนี้ท่านจะเป็นเทพ
นี่ ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะชมในเด้อครับนี่มองนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ก่อนเลยนะแม่นะทูบแล้วกราบไหว้ขอพรร่วมกันนะครับ